ร่วมมหากุศลบุญใหญ่ บุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตูหลังวัดณวัดเหมืองลึกตำบลโป่งแพร่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายทอดถวายในวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรถวายพระสงฆ์จำนวนเก้าไตรไตรละแปดร้อยบาทร่วมเป็นเจ้าภาพซองปัจจัยถวายพระสงฆ์จำนวนเก้าซองซองละแปดร้อยบาทร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินกองละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทร่วมเป็นเจ้าภาพถวายเครื่องอัฐบริขารได้ตามกำลังศรัทธาร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด ห้า สาม สาม ห้า สาม สอง ชื่อบัญชีวัดเหมืองลึกต้องการลดหย่อนภาษีสามารถสอบถามได้ติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า สาม หก เก้า พระอธิการธนวันธนมหโต เจ้าอาวาสวัดเหมืองลึกวัดเหมืองลึกจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญและร่วมงานในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันอานิสงส์การทำบุญทอดกฐินสามัคคีทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่ายทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้โดยง่ายได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไปทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวที่ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกับวัดเหมืองลึกในครั้งนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังสมดังปรารถนาทุกประการทุกๆท่านเทอญขอขอบคุณและอนุโมทนาล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ขอเจริญพร